จ้าเอ๋สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับเดียอีกตามเคยกับช่องแล้วแต่ตุ๊ดป่ะนะครับก็วันนี้นะครับเป็น EP ที่ 5สำหรับเปิดบ้านของตุ๊ดนะครับและวันนี้เดียก็จะพาทุกคนนะครับมาทำอะไรมารับมอบบ้านมาติดมุงลวดแล้วก็มาติดผ้าม่านคือ 3 อย่างเลยนะครับทุกคนป่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเดียพาทุกคนเข้าไปดูด้านในกันเนาะว่าทั้ง 3 อย่างในวันนี้มันจะเป็นยังไงบ้างมันจะเสร็จมันจะ complete mission ของเราไหมนะครับทุกคนแล้วก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพจแล้วแต่ตุ๊ดป่ะของเดียด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจแล้วก็คอมเมนต์มาด้วยถ้าเกิดใครอยากดู EP ต่อไปว่าอยากจะให้ทำอะไรเกี่ยวกับบ้านนะครับเดียก็จะหาความรู้ใหม่ๆมาให้ทุกคนแบบได้ดูได้ รับประโยชน์เต็มที่ไปเข้าไปดูด้านในกันเลยทุกคน
นี่เป็นกุญแจครับ โหอลังการมาก
ข้างในมี ข้างในนี้ยังไงนะ
ครับ
ชื่อลูกค้าไหมคะ
ครับสหกรณ์ครับ อ๋อให้ผมเขียนใช่ไหม ขอชื่อลูกค้า อันเดียวเหรอครับ หรือว่าเขียนหมดเลย
ขอเบอร์โทรด้วยค่ะมอบบ้านจากฝ่ายขายแล้วนะคะ
ครับ
ขอบข่ายเรามี5 ปีนะ5 ปีสำหรับงานโครงสร้างทั้งหมด โครงสร้างหมายถึงทั้งเสารากฐานจนถึงงานโครงหลังคาจนไอ้นี้ขึ้นไป
เป็น5 ปีเหรอครับไม่ใช่10 ปีเหรอ
5 ปีค่ะ
ครับครับ
5 ปี แล้วก็1 ปีนะคะพวกสำหรับพวกรอยร้าวแตกลายไม้ทั่วไป อันนี้รับประกันให้1 ปี น้ำรั่วน้ำซึม แล้วก็1 ปีสำหรับพวกงานไฟฟ้าประปาถ้าไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงของเรานะ
ครับ
1 ปีสำหรับรั้วกำแพงเราไม่รวมอุปกรณ์รางเลื่อนนะคะ
ก็คือประตูไม่รวมเอาแค่รั้วอย่างเดียว
ใช่ 90 วันนี้ก็คือ3 เดือนสำหรับพวกอุปกรณ์ไฟต่างๆพวกหลอดไฟพวกก๊อกน้ำอะไรมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อันนี้เรารับประกันให้3 เดือนความเสียหายที่เกิดจากปลวกบริษัทเราไม่ได้มีการรับประกันปลวกให้นะคะแต่เราจะมีเดินท่อรอบบ้านให้อยู่แล้ว ท่อแล้วก็ตัวบล็อกมันจะอยู่ข้างหลัง
ครับ
ถ้ามีการถ้ามีปลวกมี service อะไรเงี้ยเราจะมีบอกเขาได้ว่าอัดน้ำยาลงพื้นได้
ครับแต่มีฉีดให้ใช่ไหมครับ
เราเดินท่อให้ สเปรย์รอบสุดท้ายให้ค่ะ
รอบสุดท้ายคือ
ก็คือหลังจากลูกค้าเข้าอยู่แล้ว
ครับ
ประตูหน้า ประตูมาตรฐานของเราจะมีอยู่5 ดอก ถ้าหายทั้งหมด5
ครับ
ดอกนี้เปลี่ยนเบ้าประตูใหม่นะคะ ห้องนอน1ห้องนอน ห้องนอนสามห้องน้ำจะไม่มีให้ไม่มีกุญแจนะคะ
ครับ
ถ้าเผลอไปล็อกง่ายๆเลย
กุญเหรียญ
เหรียญหมุน
ครับ
ห้องครัวหลังบ้าน ไม่ อันนี้ตัวสแกนหน้าประตู
ประตูข้างบ้านนะครับ
ประตูข้างบ้าน ตัวหลังบ้าน ตัวข้างบ้านคือหลังบ้าน
ไอ้ตรงเนี้ย
อ๋อไม่มีค่ะไม่มีอันนี้จะเป็นตัวล็อกตาย
อ๋อไม่มีใช่ไหม ครับ
UPVC ก็จะมีแค่นี้ อันนี้คือประตูหน้าบ้าน
ครับ
ตัวปั๊ม ทะเบียนบ้านนะคะ
ครับ
ทะเบียนบ้านนี่ก็ติดแล้วก็ อันนี้ติดรถยนต์
ครับ
จะไม่ให้มันมีปัญหาเยอะๆก็อย่าไปกระชากกันนะ
โอเคได้
นี่พอปิดไปสุดแล้วนะคะ
ครับ
ให้มันอยู่แนวนี้มาก
ครับแล้วก็จะอ๋อโอเค
นี่ค่ะห้องนอนจะติดไว้ให้เหมือนกัน ห้องนอนค่ะ
ลองทดสอบดูไหมครับลอง โอเคครับ อ๋อ โอเค แล้วก็ดึงออก
เห็นอยู่แล้วค่ะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
ห้อง master คือห้องนอน
นี่ สำหรับอันนี้นะครับทุกคนเราก็อยู่ในบ้านของเราแล้วเรียบร้อยหลังจากแบบว่ารับโอนบ้านแล้วใช่ไหมอันนี้จะเป็นอาหารมื้อแรกที่แม่เขาทำมาให้เรากินนะทุกคนแล้วมากินด้วยกันดูดินี่
มือแรกของบ้านรับการรับบ้าน
เออมื้อแรกของการรับบ้านนะทุกคนแม่ทำแบบว่าเดี๋ยวให้ดูเมนูก่อน นี่แม่เขาตั้งใจ present มากน้ำตกหมูแล้วก็หมูทอดน่ากินมาก
สามชั้นทอด
หมูสามชั้นทอดแล้วก็น้ำจิ้มมะขามนี่พ่อกับป้าเขาอยาก present มากคือข้าวเหนียวที่เขาแช่ อร่อยที่สุด
ใช่ข้าวเหนียวได้อร่อยที่สุด
หนูนะหนูนาคนแช่ มาทุกคนมากินข้าวด้วยกัน
อร่อยนะคะครัวแม่บุตรค่ะ
นี่ครับทุกคน นี่อันนี้ก็จะเป็น มุงลวดนะครับของบริษัท CGG Thailand นะครับที่เขาแบบจะมาทำมุงลวดให้บ้านเรานะครับทุกคนนี่พี่เขามาด้วยกัน2 คนใช่ไหมครับพี่โอเคครับผมฝากด้วยนะครับ ครับ นี่ทุกคนหน้าบ้านก็เสร็จแล้วนะครับนี่มันจะเป็นแบบล็อกพอดีเลยนะทุกคนเห็นปะ มันดูกลืนแล้วก็แบบไวมากเว้ยทุกคนนี่ อันนี้เป็นหน้าบ้านอันนี้ก็จะเป็นแบบข้างบ้านนะทุกคน สวยปะ เลื่อนได้ด้วย ในเลื่อนดิ มันดูแบบไม่หลุดเลยเนาะแล้วมันกลืนกับตัวบ้านเลยอะ มันดูไม่เกะกะทุกคน นี่พี่เขากำลังทำอยู่ คือมาแบบพี่เขามาประมาณ10 โมงนิดๆนะทุกคนตอนนี้ก็ประมาณสัก11:30แล้วก็ชั่วโมงครึ่งเองอะตอนนี้คือแบบเกือบจะเสร็จทั้งหมดแล้วนะ นี่ พี่เขาเพิ่งทำไป จะบอกว่าติดทุกจุดแล้วก็ติดแบบไวมากทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากที่พี่เขาติดนะครับเสร็จแล้วเรียบร้อยอ่ะจะใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมงเนาะเพราะว่าเขาแบบมีการแบบทำมาเป็นแบบประกอบมาเรียบร้อยแค่แบบว่าเข้ามาติดตั้งแป๊บเดียวเท่านั้นนะทุกคน พี่เขาก็แถมทุกจุดเลยนะทุกคนแบบจุดไหนที่เป็นแบบห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ เอ้าไม่ใช่ช่าง นี่ตัวเองทำอะไร
เช็คก่อนที่จะโอนตังค์ให้เขา
อ๋อ
ว่าเขาติดเรียบร้อยไหมต้องแก้ไขอะไรไหม้
อันนี เขาเรียกเป็น
มุ้งลวดบานเปิดบา
มุงลวด บานกระทุ้งไหม
นยก บานยกสำหรับหน้าต่างกระทุ้ง
อ๋ออันนี้จะเป็นจุดที่เป็นที่เราติดผ้าม่านที่มันเป็นถุง สูงๆนะทุกคน เฮ้ยแต่เขาโอเคอยู่นะทำดีอยู่นะ
ใช่
นูนแน่นหนาแข็งแรงที่สำคัญคืออะไรรู้ป่ะทุกคนคือสีมันกลืนกับตัวที่มันเป็นขอบของทางที่หมู่บ้านเขาทำมาเอง
แล้วมันก็จะป่องๆออกมานิดนึง
ไม่เป็นไรหรอก
เพราะว่ามันมีตัวเนี้ย แบบขาติด
อ๋อตัวยึดตรงนี้เนาะที่มันเป็นตัวเปิด
มันก็เลยต้องป่องออกมา
ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างบนกัน นี่อันนี้เดี๋ยวมาดูห้องนอนเรานะทุกคน นี่อันนี้ก็จะเป็นตรง ระเบียง
ได้
โอเคอยู่ใช่ปะ
อันนี้เดี๋ยวให้เขามาแก้เหมือนกัน
มันติดปัญหาตรงไหนนะ
มันไม่อยู่มันเลื่อนตามเนี่ย
อ๋อหมายถึงว่ามันจะต้องดังกึกเราต้อง
มันจะต้องติดมันไม่ติดมันเลื่อนตาม
อ่าคือมันเลยไปอยู่ฝั่งนู้นเลยคือมันจะต้องอยู่ตรงเขตตรงมุมตรงนี้ถูกปะ อ่ะ
อันนี้ก็เป็น
ในส่วนอันนี้ก็หัวนอนเรา
อันนี้ก็เป็นบานเปิด
เฮ้ยอันนี้โอเค
อันนี้เป็นบาน
โอเคเลยอ่ะ
มันก็จะพองออกมานิดนึงเพราะมันมีก้าน
เออแต่ก็ไม่เป็นไรมันก็ดูกลืนอ่ะมันดูสวยนะ
แม่เหล็กเยอะแน่นอยู่ โอเคมันจะมีเนี่ยกันด้วยสักหลาดกัน
เฮ้ยโอเคเลย
เป็น UPVC มันก็ทนกว่าอลูมิเนียม
อือหือ
ไอ้ข้างบนด้วยนะครับพี่ อันนี้ด้วยนะครับเหมือนเป็นเหมือนกันเลย
อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังของห้องนะทุกคนที่เป็น walk in closet เนาะ
ลมเย็นมาก
เป็นแบบบานสไลด์เฮ้ยแต่ลมเย็นจริงๆนะ
ลมเย็น
ใช่ อันนี้ไม่ใช่ช่างนะทุกคน อันนี้เป็นเจ้าของบ้าน แล้วก็ในห้องน้ำนี่ก็จะเป็นแบบของแถมนะทุกคนแต่แบบดูดิเขาก็ติดให้เหมือนกัน สวยงามมากเออลืมเปิดไฟ
มันก็เป็นบานเลื่อนอ่ะนะ
เออบานเลื่อนเหมือนกัน
เลื่อนแล้วปิด
ได้ทุกห้องเลยนะ เลื่อนแล้ว นี่ วิลมเย็นมาก ทุกคน เอ้ย
ไม่ปิด โอเค
นี่ตอนนี้ช่างเขากำลังเก็บงานก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับทุกคน ครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นการตรวจบ้านในการทำมุ้งลวดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนก็เดี๋ยวต่อไปนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูงานที่เป็นการติดตั้ง ผ้าม่านทั้งหลังเลยที่เราได้มีการแบบคุยกับทาง คนที่เขาแบบเป็นช่างอะไรเงี้ยเรียบร้อยแล้วทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่า หลังจากที่เราแบบติดม่านไปแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นผ้าม่านของเราที่เขากำลังจะมาติดให้นะครับณตอนนี้นี่เยอะมากเว้ยทุกคนอันเนี้ยก็คือเราสั่งตัดกับร้านเขานะครับทุกคนนี่ทางบ้านเลยเขาก็แบบเป็นราคาที่เหมานะครับ นี่ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่านะครับ พี่ๆเขาทีมงานเนี่ยเขาจะใช้เวลาติดตั้งผ้าม่านรอบบ้านเราเนี่ยประมาณสัก กี่ชั่วโมง <laughs> โอเคครับ นี่นะครับทุกคน อันนี้พี่เขาก็จะใช้บันไดสไลด์นะครับ ในการแบบว่าติดม่านนะ เพราะว่าตรงเนี้ยตรงกลางตรงเนี้ยมันจะแบบใช้ผ้าม่านได้แบบสูงมากตั้งแต่แบบเพดานยันข้างล่างเลยทุกคน ก็จะประมาณสักเกือบ3 เมตรอะทุกคน อยู่ที่เท่าไหร่นะ2 เมตรเท่าไหร่2 เมตร
เกินสาม
เกิน 3เหรอ
4 เมตร 9 5 เมตร
4 เมตร 9 เอ้าเหรอ ได้
อ๋อ 409
409 สูงมาก แต่พี่เขามืออาชีพกันมากเลยนะครับทุกคน คือแบบว่ามี2คนแต่แบบทำไวมากอะ
ไปถึงแล้วก็สั่ง
เหมือนเรากำลังลุ้นเอาใจช่วยพี่เขาเนาะ ไปแล้วทุกคน ผ้าโป่งเรากำลังจะขึ้น แวบ ว้าว พอติดแล้วมันดูสวยเลยเนาะ
ถึงว่าอาชีพใครอาชีพมัน เราเห็นเขาทำมันง่ายเราลองมาทำเองดู
ไม่ได้
ครึ่งวัน วันหนึ่งจะเสร็จเปล่าไม่ได้ครึ่งวัน
พอติดปุ๊บบ้านเราก็จะมืดปั๊บ
จุดที่ยากที่สุด ของบ้าน
ใช่ อันนี้เป็นจุดที่ยากที่สุดแล้วก็ใช้เวลานานที่สุดประมาณครึ่งชั่วโมงอะตรงเนี้ย ตามที่ช่างเขาบอกนะทุกคน ยากจริง ด้วยความที่ที่มันแบบจำกัดแล้วก็พื้นที่มันสูงมันค่อนข้างที่จะอันตราย นี่ทุกคนอันนี้ก็แบบเสร็จแล้วเรียบร้อยครับ ตอนนี้พี่เขาก็กำลังเก็บของ
ลงไปที่ข้างล่าง
<laughs> เดี๋ยวลงไปเก็บรายละเอียดข้างล่างใช่ไหมครับ โอเคครับ ขอบคุณนะครับ นี่ครับทุกคนอันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยสำหรับมุงลวดแล้วก็ ผ้าม่านของเรานะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นมุงลวดเนาะที่เราติดเห็นไหมครับว่ามันจะกลืนกันไปหมดเลยนะครับทุกคนแบบถ้าเกิดเราไม่สังเกตเนี่ยมันก็จะแบบว่า เนี่ยมันไม่แตกต่างเลยนะกับตัวบานหน้าต่างของเราจริงๆเห็นปะครับเพราะว่า เป็นเจ้าเดียวกันเนาะทุกคนก็คือถือว่าเป็นความโชคดีของเรา และส่วนผ้าม่านนะครับเราก็จะติดเป็นแบบ2ชั้นก็จะเป็นแบบผ้าโปร่งนี่ทุกคนแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นผ้าทึบที่เราสามารถเลือกสีได้ตามใจชอบเลยนะครับทุกคนใช่ชื่อ Facebook ว่ากรวิทย์นะครับทุกคนสำหรับใครที่แบบอยากจะไปติดผ้าม่านเพราะที่สำคัญคือราคาดีมีโปรโมชั่นบริการถูกใจเนาะและที่สำคัญคือบริการดีมากๆทุกคนอยากให้แบบทุกคนลองไปดูนะทุกคน บอกว่ามาจากเพจแล้วแต่ตุ๊ดปากก็ได้แต่ไม่ได้รับส่วนลดอะไรนะลองถามเขาดูเผื่อจะมีโปรโมชั่นที่มันดีกว่านี้ทุกคนโอเคครับทุกคนงั้นก็ดูโดยรอบได้เลย นี่ครับทุกคนและเดียจะให้ดูไฮไลท์ของบ้านของเราเลยเนาะนั่นก็คือตรงนี้เองทุกคนก็จะเป็นโถงทางเดินนะครับที่ดูดีทุกคนคือผ้าเนี่ยเขาแบบไม่มีการต่อเลยนะเห็นไหมมันจะเป็นผืนเดียวคือยาวตั้งแต่ด้านบนลงมาตรงนี้เลยซึ่งความสูงอะจะอยู่ที่ประมาณ4เมตร ปลายๆนิดๆอะไรเงี้ยซึ่งมันสูงมากทุกคนที่สำคัญคือดูดิผ้าม่านพอติดตรงเนี้ยแล้วมันก็จะแบบสวยขึ้นมาทันทีเดี๋ยวเราก็เนี่ยทุกคนเห็นไหมก็จะเป็นผ้าโปร่งอย่างเงี้ย ซึ่งเนื้อผ้าดีเลยนะ ยาวมากทุกคน นี่แล้วก็อันนี้ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นที่รวบผ้านะครับที่เป็นแบบคริสตัลนะทุกคนก็คือนี่เป็นผู้สีเหมือนคล้ายๆเขาจะใช้แบบคล้ายกับตัวผ้าม่านเราที่สุดนะครับทุกคน และนี่ทุกคนก็จะเป็นห้องนอนใหญ่ของเราคือ Master Bedroom นะครับทุกคนสังเกตได้เลยนะ เดี๋ยวจะให้ดูทุกคนนี่ผ้าม่านจะเป็นสีน้ำตาล ซึ่งต่างกับชั้นหนึ่งที่มันจะเป็นออกสีแบบเทาๆน้ำเงินน้ำเงินนิดนึงเนาะเพราะว่าที่เนี่ยจุดเด่นของเขาคือคุณอยากได้ห้องไหนสีอะไรคือสามารถเลือกได้หมดเลยเนาะทุกคน ชอบมาก นี่ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นม่านแบบ ดึงนะทุกคนเป็นม่านพับนะทุกคนเนี่ยเห็นไหมแต่แบบเวลาดึงเขาก็แนะนำว่าค่อยๆดึง เพราะว่าตรงพอถึงตรงขอบตรงหน้าต่างตรงนี้เราก็จะใช้มือประคองนิดนึงเพื่อให้แบบว่าม่านมันปิด แล้วก็ดูแลรักษาได้ยาวนานนะครับทุกคน แต่ตอนนี้เดียยังไม่สามารถดึงให้ทุกคนดูได้นะครับ เพราะว่าเขาแนะนำว่าให้เราเก็บไว้สักประมาณ1อาทิตย์ เพื่อที่ว่ามันจะได้คงทนอยู่เขาเรียกว่าเป็นรอยพับที่เขาพับไว้อะมันจะได้แบบดูสวย แต่ถ้าเราไปรื้อแล้วว่าตัวที่เขาแบบฉีดเพื่ออัดให้มันเป็นกลีบอย่างเงี้ยมันก็จะแบบคลายออกมา มันก็จะทำให้แบบภาพไม่สวยดังนั้น เราก็อย่าไปยุ่งอะไรกับเขานะทุกคนนี่ สวยมากดูดิ เป็นคริสตัลสีน้ำตาลนะครับทุกคนเขาเรียกพู่ในการรวบผ้านะทุกคนสีก็อาจจะแบบคล้ายๆ แต่อาจจะไม่ได้แบบเป็นสีเดียวกันกับผ้าเพราะว่าเขาจะพยายามเลือกเฉดให้มันใกล้เคียงกับผ้าม่านเรามากที่สุดนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนก็ เดียก็ขอจบคลิปเปิดบ้านของตุ๊ด EP 5 นะครับทุกคน และสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพจแล้วแต่ตุ๊ดป้าของเดียด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าอยากจะแบบให้ดีก็อยากจะให้ทุกคนมาคอมเมนต์กันนะครับ ใครอยากที่จะให้ทำอะไรยังไงแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจให้เดียในการทำคลิปดีๆ หลายๆ อย่างให้ทุกคนได้ดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วทุกคน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ